ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ซัดอิงจมฝุ่นพิธาจี้ถามหาผลงานแก้ พี เอ็ม สองจุดห้า มันอยู่ที่ไหน ผลงานมันอยู่ที่ไหนเนี่ยพิธาได้ทีขยี้นายกอิงจมฝุ่นซัดเจ็บคำพูดกับทำจริงไม่ตรงปกนะครับก็เรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตอนนี้นะครับก็สร้างความเดือดร้อนนะครับไปทั่วโดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยเรียกว่าเป็นเมืองแห่งหมอกไปเลยนะครับพิธาถามหาผลงานแก้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า รั่นมันอยู่ไหนบอกมีนายกมาแล้วสองคนสองคนแล้วเหน็บนะครับข้อสั่งการสมัยเศรษฐากลายเป็นฝุ่นหมดแล้วสอนมวยอุ้งอิงวาระอาเซียนเรื่องมลพิษข้ามแดนเขามีมาตั้งแต่ปีพศสองพันสอง มองพรบสะอาดล่าช้าทั้งที่ควรจะเร่งด่วนแนะพรรคการเมืองเสนอ กฎหมายฝุ่นข้ามชาติให้อำนาจรัฐใช้กฎเหล็กลงโทษบริษัทต่างชาติได้ซัดเพื่อไทยไม่ได้ตรงปกตอนหาเสียงอภิปรายลุงตู่ฟอร์มดีแต่พอมาทำเองแย่ขึ้นนะครับถามสื่อสรยุทธ์ใช่หรือไม่ชี้เป้าคนเผา ยี่สิบห้า มกราคม สองห้าหกแปด ที่จังหวัดระยองนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ให้สัมภาษณ์ฝากไปถึงนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีถึงการแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ว่าเท่าที่นายกระบุว่าจะให้เป็นวาระอาเซียนนั้นต้องเรียนกับนายกรัฐมนตรีว่านะครับ ในการตกลงเรื่องสิทธิเรื่องมลพิษข้ามแดนมีมาตั้งแต่ปีพศสองพันสอง ซึ่งในสิงคโปร์ปี สองพันสิบสาม มีค่าฝุ่นอยู่ที่ สี่ร้อย ฝ่ามาจากการเผาที่อินโดนีเซียซึ่งเป็นอุตสาหกรรมปาล์มและอุตสาหกรรมกระดาษเมื่อเพียบเมื่อเปรียบเทียบกันก็จะเห็นว่าประเทศไทยก็มีอะไรคล้ายๆกันที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านและจากการเผาการการเกษตรเหมือนกันนะครับทั้งนี้นะครับที่สิงคโปร์ทำสองอย่างคือพรบ พรบ อากาศสะอาดและพรบฝุ่นข้ามชาติโดยสถาบันของสิงคโปร์ได้ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งปีในการผลักดันกฎหมายนี้แต่พรบสะอาดประเทศไทยใช้เวลานานพอสมควรทั้งที่ควรจะเป็นวาระเร่งด่วน นายพิธายังกล่าวต่อว่าเมื่อพรบพรบอากาศสะอาดเสร็จควรจะต้องมีพรรคการเมืองเสนอพรบฝุ่นข้ามชาติที่ให้อำนาจรัฐบาลลงโทษบริษัทต่างชาติที่ทำธุรกรรมในไทยถือเป็นกฎเหล็กที่สามารถใช้บังคับกฎหมายได้ส่วนในระดับประเทศก็ต้องมีกฎหมายโครงสร้างนะครับทางอำนาจมากำกับดูแลและในท้องถิ่นควรมีงบประมาณเข้ามาบริหารจัดการเยอะๆรวมทั้งการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยด้วย มันจะมีทั้งมิติในระดับอาเซียนระดับประเทศและระดับท้องถิ่นนายกรัฐมนตรีต้องทำให้ได้เพราะเรื่องพวกนี้ป้องกันง่ายฝากการรักษา พี เอ็ม สองจุดห้า มันทำนายได้ คิดว่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์บางพื้นที่ก็คงยังจะจมฝุ่นอยู่นะครับคราวนี้คุณจะแก้ไขปัญหามาครึ่งทางแล้วเผลอๆรอเวลาไปเรื่อยๆลมพัดผ่านไปคุณก็มาเคลมว่าฉันแก้ได้แล้วอย่างที่เคยพูดเอาไว้ว่าใครๆที่มาจะเป็นรัฐบาลในปีเจ็ดสิบต้องแก้ฝุ่นไฟฝนแล้วกลับมาฝุ่นอีกรอบหนึ่งนายพิธากล่าว นายพิธายังกล่าวต่ออีกว่าเรื่องพวกนี้นะครับแก้ปัญหาล่วงหน้าถ้ามาคิดตอนนี้มันก็สายไปส่วนที่นายกรัฐมนตรีระบุว่าเตรียมมาตั้งแต่แรกนั้นนายพิธากล่าวว่าจริงๆรัฐบาลเพื่อไทยก็มีนายกสองคนก่อนที่มันจะเป็นนายกรัฐมนตรีแพทองธารก็เป็นนายกเศรษฐาทวีสินข้อสั่งการที่สั่งการให้มันจะกลายเป็นฝุ่นไปหมดแล้วผมก็ไปนั่งไล่ดูให้อวไปติดตามให้คนทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วตอนนี้ผลงานมันอยู่ที่ไหนถ้าคุณจะมีข้อสั่งการผมไม่ว่าแต่ถามว่าผลงานที่ต่อเนื่องมาจากข้อสั่งการเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมามันอยู่ที่ไหนเป็นสิ่งที่สำคัญที่ต้องดูว่าพูดจริงทำจริงหรือไม่นายพิธากล่าว เมื่อถามว่านะครับมาตรการเร่งด่วนให้ให้ มาตรการเร่งด่วนให้รถไฟรถขึ้นรถไฟฟ้าสาธารณะฟรีโดยเอาเงินหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทไปอุดหนุนนายพิธากล่าวว่าเป็นส่วนหนึ่งแต่ยังไม่เพียงพอต้องไปดูว่าในกรุงเทพมาจากคมนาคมหรือการเผาไหม้มาจากที่อื่นจะรู้เลยว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาจากต้นตออะไรคราวนี้เรื่องคมนาคมก็จะเป็นแค่เรื่องเดียวซึ่งไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาได้อย่างไรเพราะรถเมล์ก็ยังมีปัญหาเรื่องของฝุ่นควันเยอะพอสมควรซึ่งสกพรรคประชาชนก็ได้ผ่านข้อญัตตินี้เรื่องรถเมล์ไฟฟ้าไปแล้วต้องไปดูขสมกนะครับที่เป็นแบบเก่าพร้อมแนะนำว่ามาตรการนี้อาจบังคับใช้ช่วงเช้าและช่วงเย็นก็ได้เป็นช่วงที่คนใช้ขนส่งมวลชนดังนั้นนะครับควรเกาให้ถูกที่คันตนยังไม่มีข้อมูลในมือว่าฝุ่นในกรุงเทพ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากการเผาไม่ได้มาจากการคมนาคมสักเท่าไหร่ควรจะแก้ไขได้เต็มที่นะครับแต่ก็ดีกว่าที่ไม่มีอะไรเลยอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับเป็นการเรียกว่าคุณพิธาออกมาให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับนักรบไม้กระดกรายงาน